บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลารอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิ วะมันวะลา ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกๆท่านโดยกับคำทักทายของชาวสวรรค์ว่า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับสิบประการในการรักษาเราปกป้องเราให้พ้นจาก ไสยศาสตร์จากมนต์ดำและสายตาอิจฉานั้น วันนี้เราเดินทางมาถึง ข้อที่สามนั่นก็คือ อัศศอบรุอะลาอะดูวิ การอดทนต่อศัตรูของเรา ศัตรูของเราในที่นี้ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่อิจฉาเราผู้ที่สร้างปัญหาให้กับเราผู้ที่ทำของทำไสยศาสตร์ใส่เราเนี่ย ให้เราอดทนกับเขาความอดทนในเชคอับดุลรอซากก็บอกว่าก็คือการที่เราจะไม่ ไปสู้รบกับเขาไปมีปัญหากับเขาหรือว่าเราจะไม่ไป เอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับผู้คนไปเล่าให้กับผู้คนฟัง นะครับ นี่คือความอดทนที่เชคอับดุลรอซากกำลัง ฉายให้เราเห็นภาพ และ เชคบอกว่าความอิจฉาริษยาเนี่ยเปรียบเสมือนไฟที่ ทำลายสิ่งอื่นเท่านั้นยังไม่พอเมื่อมันไม่มีสิ่งใดที่มันจะทำลายแล้วมันก็ทำลายตัวของมันเอง วะลิยาซุบิลลาห์ นะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่สี่สิบสามว่าวะลายะฮีกุลมักรุสซัยยิ อิลลาบิอะฮลิ วะลายะฮีกุลมักรุสซัยยิอิลลาบิอะฮลิ นั่นมีความหมายว่าและแผนร้ายแผนชั่ว มันจะไม่ห้อมล้อมผู้ใดนอกจาก เจ้าของของมันเท่านั้น นะครับ เชคอับดุลรอซากบอกว่า ความอดทนนี่แหละ มันจะเป็นตัวช่วยเหลือเรา ให้ห่างไกลจากไสยศาสตร์ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่มี ความ ทรงพลังมากนะครับและมันก็เป็น ผลดีเป็นผลประโยชน์ให้กับเรา ผู้ที่มีความอดทนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่า อินนัลลอฮะมะอัศศอบิรีนแท้จริงอัลลอฮฺจะ อยู่ กับบรรดาผู้ที่อดทน พระองค์ก็ทรงอยู่เบื้องบน ทรงสูงส่ง ทรงอยู่ณที่ เหนือบัลลังก์ของพระองค์เหนือชั้นฟ้าทั้งหมดทั้งเจ็ด แต่ไอการอยู่กับผู้ที่อดทนเนี่ยหมายความว่าความช่วยเหลือของพระองค์ อยู่กับผู้ที่อดทน การให้การประทานความสำเร็จอยู่ที่ จากพระองค์มีให้กับผู้ที่อดทนนะครับ พระองค์ไม่ได้ลงมาอยู่ร่วม นะครับ นี่คือมาอียะห์การอยู่ร่วมเป็นซิฟะห์ของพระองค์เป็นคุณลักษณะของพระองค์ ที่เรียกว่ามาอียะห์คอซอประเภทหนึ่งคือการอยู่ร่วมกับบรรดาคนดีของพระองค์บรรดานบีของพระองค์บรรดารอซูลของพระองค์บรรดาผู้ที่อดทนบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงเนี่ย เราจะ ให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และมาอียะห์ ซิฟะห์อีกประการหนึ่งอีกอีกประเภทหนึ่งก็คือการอยู่ร่วม ของพระองค์กับทุกสิ่งมาอียะห์อามะห์ก็คืออำนาจของพระองค์อยู่กับทุกสิ่งพระองค์จะให้ใครเป็นให้ใครตายก็ได้พระองค์จะให้ความเมตตากับใครก็ได้ไม่ว่าเขาจะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะแอบซ่อนอยู่ใต้ดินหรือว่าอยู่ในท้องฟ้าก็ตาม ประการต่อไปครับพี่น้อง <coughs> สิบประการที่ทำให้ เราพ้นจากไสยศาสตร์ประการที่สี่คืออัตวะกุลการมอบหมายความไว้วางใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคืออะไร การมอบหมายคือการเชื่อต่ออัลลอฮฺการยึดมั่นต่ออัลลอฮฺ และ ไม่พอใจอยู่กับอัลลอฮฺเชื่อว่าอัลลอฮฺประทานความสำเร็จ อีกส่วนหนึ่งคือการแสวงหาสิ่งนั้นแสวงหาความสำเร็จ กระทำความสำเร็จนั้น ไม่ว่าจะด้วยการดูอาการอ่านกุรอานคุ้มครองเราอ่านดูอาต่างๆให้คุ้มครองเราหรือ ทำน้ำดูอา ทำยังไงครับพี่น้อง ให้เรา มีน้ำสักแก้วหนึ่งหรือว่าขวดหนึ่งและอ่านอัลกุรอาน ให้เสียงเรากระทบไปบนน้ำนะครับ และมีเจตนาที่จะให้อัลลอฮ์คุ้มครองเราให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำ ที่เต็มไปด้วยความดีที่ จะล้าง ความชั่วร้ายออกไปจากร่างกายของเรานะครับ มีสูตรในการ ทำน้ำดูอาเนี่ยง่ายๆก็คือ อ่าน ห้าต้นต่อไปนี้ หนึ่งเป็นสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ สองอายะกุรซีสาม สุเราะห์อัลอิคลาสสี่สุเราะห์อัลฟะลักห้าสุเราะห์อันนัสนะครับแต่ละต้นเนี่ยอ่านประมาณ เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้ง แล้วก็เป่าไปที่น้ำอ่านสุเราะห์อัลฟาติฮะห์เจ็ดครั้ง แล้วเป่าไปที่น้ำ อ่านอายะกุรซีเจ็ดครั้งแล้วเป่าไปที่น้ำอ่านอัลอิคลาสเจ็ดครั้งแล้วเป่าไปที่น้ำอ่านอัลฟะลักเจ็ดครั้งเป่าไปที่น้ำอันนัสเจ็ดครั้งแล้วเป่าไปที่น้ำ นะครับเจ็ดครั้งหมดเลยหรือถ้าเราเหนื่อยไม่ไม่ค่อยไหวจะอ่านเจ็ดครั้งก็อ่าน สักสามครั้งแล้วก็เป่า นะครับ หรือถ้าวันไหนอ่อนล้าแย่ก็อ่าน ครั้งเดียวแล้วก็เป่าอ่านสุเราะห์ละ ครั้งเดียวแล้วก็เป่านะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่สามสิบหกว่า อะลัยซัลลอฮุบิกาฟินอับดะฮ์ ไม่ใช่อัลลอฮ์หรือ ที่เป็นผู้ที่เพียงพอแล้วสำหรับบ่าวของพระองค์นะครับ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อัตตอลากอายะห์ที่สามอีกว่า วะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ฟะฮุวะฮัสบุฮ์ ใครที่มอบหมายความไว้วางใจอย่างแท้จริงต่ออัลลอฮ์ พระองค์ทรงพอเพียงแล้วสำหรับเขา ครับ อัลลอฮ์ทรง ช่วยเหลือเขาไม่ว่าความชั่วร้ายนั้นจะมาจาก ท้องฟ้าหรือว่าจากแผ่นดินอัลลอฮ์จะ ทรงมอบความ มอบชัยชนะให้กับเขาพี่น้องมาดูหะดีษบทนี้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดกับท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาครับ ท่านรอซูลบอกว่าวะอะลัม อันนัลอุมมะตะ ลาวิจตะมะอู อะลาอันยันฟะอูกะบิชัยอินลัมยันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกอดกะตะบะฮุลลอฮุลัก ท่านนบีบอกว่า พึงทราบเถิดแท้จริงประชาชาตินี้เนี่ย ถ้าหากพวกเขารวมตัวกันที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ ท่าน โดยสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าสร้างประโยชน์สิ่งใดก็ตาม เขาจะไม่สามารถให้ประโยชน์ใดๆกับท่านได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบันทึกอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้ว และท่านรอซูลได้พูดต่อว่า วะลาวิจตะมะอูอะลาอันยันฟะอูกะ บิชัยอิน ลัมขออภัยครับ วะลาวิจตะมะอูอะลาอันยะดุรูกะบิชัยอินลัมยะดุรูกะอิลลาบิชัยอินกอดกะตะบะฮุลลอฮุ อะลัยก และ ถ้าหากพวกเขาจะ ทำอันตรายกับท่านโดยกับสิ่งหนึ่งพวกเขาไม่สามารถทำอันตรายได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบันทึกเอาไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือ กำลังจะบอกว่าให้เราเชื่อมั่นให้เรา เชื่อใจต่ออัลลอฮ์ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์แล้วก็ ให้เรา รู้เสมอว่าเราพอเพียงแล้วเราปลอดภัยแล้วเมื่อมีอัลลอฮ์เมื่อยกมือขอดุอา นะครับ เมื่อกล่าวดุอาต่ออัลลอฮ์วิงวอนต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าศัตรูของเราจะมี มีจำนวนมากเพียงใด มีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งมากกว่าเราเพียงใด เราก็จะ ปลอดภัยได้ด้วยกับการช่วยเหลือของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับดูใน ตัวอย่างจากท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับที่ท่านได้พา บันิอิสราเอลประชาชนของท่านหนีจากการไล่ฆ่าของ ฟิรอูน หนีออกจากประเทศอียิปต์ฟิรอูนมีอะไรบ้างครับ มีทั้งกองทัพทหารมีทั้งบรรดาม้าศึก มีทั้งอาวุธที่พร้อมจะเข่นฆ่า ผู้คน แต่ประชาชนของนบีมูซาและท่านเองก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรที่จะไปต่อกรกับฟิรอูนได้ เมื่อ นบีมูซาพาประชาชนของท่านบรรดาบันิอิสราเอลหนีออกมา แต่ฟิรอูนก็ตามไล่ฆ่ามาอยู่ข้างหลังตามหลังมา แต่ไปสุดที่ ทะเลครับ ทะเล ที่ บรรดาประชาชนก็คิดว่ายังไงเบื้องหน้าก็มีแต่ความตาย เบื้องหลังก็มีแต่ความตาย ไปข้างหน้าก็ ว่ายน้ำข้ามทะเลไม่ไหว บันิอิสราเอลจึงพูดขึ้นว่า อินนาละมุดรอกูน แท้จริงพวกเราเนี่ยถูก ตามทันแล้ว เชคอับดุลรอซากอธิบายว่าคำพูดประโยคนี้หมายถึงว่า บันิอิสราเอลสิ้นหวังแล้ว ยังไงก็ตายแน่ๆอยู่แล้วนบีมูซาจึงพูดด้วยความมอบหมายความไว้วางใจต่ออัลลอฮ์ อย่างสงบ อย่างหนักแน่นว่า กัลลา อินนามายะร็อบบีซะยะฮดีน ไม่ใช่เช่นนั้นเลยแท้จริงพระผู้อภิบาลของฉันทรงอยู่กับฉันและพระองค์จะทรงนำทางฉัน นี่เป็นประโยคที่พูดถึง ความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์มีความอีหม่านต่ออัลลอฮ์และความมอบหมายต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง อัลลอฮ์จึงสั่งใช้นบี มูซาอะลัยฮิสสลามให้ใช้ไม้เท้าของท่าน ตีไปที่ทะเล อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อิดริบบิอาซากัลบะฮร มูซาจงใช้ไม้เท้าของเจ้าตีไปที่ทะเลนบีก็ใช้ไม้เท้าตีไปที่ทะเลตามที่คำสั่งของอัลลอฮ์ ในกุรอานบอกต่อว่าฟันฟะละกะฟะกานะกุลลุฟิรกินกัตเตาดิลอาซีม และ มันได้แยกออกนะครับ ทะเลเนี่ยได้แยกออก และ ทุกๆข้างแต่ละข้างของมันเนี่ย เหมือนกับภูเขาที่สูง ภูเขาที่สูงใหญ่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องที่รักทั้งหลาย น้ำทะเลกลายเป็นภูเขา กลายเป็นเหมือนภูเขาที่หยุดนิ่ง และมีทางเดิน เชคอับดุลรอซากอธิบายว่าตามทางเดินเนี่ยไม่มีแม้แต่ ทรายที่เปียกน้ำไม่มีเหลือแค่ ดินที่เปียกน้ำไม่มีเลยไม่มีแม้เพียงน้ำสักหยดเดียว นะครับนบีมูซาก็พา ประชาชนของท่านเดินผ่านอย่างปลอดภัยจนหมดแล้วฟิรอูนก็ตามลงมาแล้วอัลลอฮ์ได้ทำให้น้ำ กลืนน้ำทะเลกลับมาเป็นสภาพเดิม ให้ฟิรอูนและกองทหารของพวกเขาตายกันหมด และฟิรอูนก็ก่อนจะตายก็กลับมาอีหม่านต่ออัลเลาะห์ แต่การอีหม่านการศรัทธาในตอนนั้นไม่มีผลใดๆแล้ว นะครับ และ ในตอนต่อไปเนี่ยเราจะ นำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ อีกเช่นเคยแต่ในส่วนของ ตัวอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโปรดติดตามในตอนต่อไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์